เกิดอะไรขึ้นกับตาชาญยายสมควร ป้าแต๋นเป็นลูกหรือเปล่า ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับงานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ลุงพลกับป้าแต๋น เมื่อวานจะเห็นได้ว่า ทั้งตาชาญ ยายสมควร บรรดาญาติญาติทางฝั่งป้าแต๋น ไม่มีใครมาร่วมงานเลย ชาวโลกออนไลน์ก็พากันตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อแม่ญาติพี่น้องของป้าแต๋นถึงไม่มาร่วมงานนี้ ทั้งๆที่เป็นงานมงคลของลูกตัวเองแท้ๆ พี่น้องคนอื่นไม่มายังไม่เท่าไหร่ แต่ตาชาญกับยายสมควรไม่มานี่สิ มันแปลกมาก ปกติคนทั่วไป หากลูกมีงานมงคล คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะมาร่วมงาน มาเป็นมิ่งเป็นขวัญให้กับลูก มาอวยพรให้กับลูกแต่นี่กลับไร้เงาคนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ที่งาน ชาวโลกออนไลน์บางคนก็บอกว่า ป้าแตนนี่เป็นลูกสาวแท้ๆ หรือว่าเป็นลูกบุญธรรม พอถึงวันนี้แล้ว ชักจะไม่แน่ใจ จะว่าป้าแตนไม่ได้ไปเชิญตากับยายก็ไม่ใช่ เพราะมีข่าววงในที่เชื่อถือได้ บอกว่า ป้าแตนได้ไปเชิญตากับยายแล้ว แล้วก็มีคลิปที่ว่าพ่อของลุงพลมีคุยกับตาชาญก่อนที่จะถึงวันงาน เรื่องลุงกับป้าขึ้นบ้านใหม่ ขอคำตอบจากตายายหน่อยค่ะ ทำไมไม่ไปงานคะ หรือพวกน้องๆตกลงเป็นศัตรูกันแล้วหรอ ชาวโลกออนไลน์ก็พากันสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา ถึงสาเหตุที่ตาชาญกับยายสมควรไม่มาร่วมงาน มีหลายแง่ให้มองค่ะถ้ามองในแง่ดีก็คือ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ถ้าไปก็จะถูกกล่าวหาว่า พอลูกรวยแล้วออกไปโชว์หน้าโชว์ตา ถ้ามองในอีกแง่ก็คือ ถูกลูกอีกฝั่งห้ามไว้ ไม่ให้ไปยุ่ง ไม่ให้ไปเข้าใกล้ คิดแล้วก็ลำบากใจนะคะ บางคนก็บอกว่า สาเหตุที่ตาไม่มางาน เพราะได้ข่าวว่า คราวก่อนที่มาพูดโจรอยู่ในบ้าน โดนโจรสองร้อยขังไปสองวัน ฮะ อีหลีบ่ตา โดนโจรสองร้อยขังอีหลีบ่ บางคนก็บอกว่า ตาชาญยายสมควรไม่ยอมมา แต่นางแม่สาวเที่ยวโพสแขวะ โพสแซะป้าแตน ว่ารวยแล้ว เนรคุณ ไม่เห็นหัวพ่อแม่จริงๆ แล้วใครกันแน่ คอยกดหัวพ่อแม่ไว้กันแน่ อยากให้ป้าแตนออกมาพูดความจริงให้ทุกคนรู้ ว่าไปเชิญพ่อแม่แล้ว และเอาเงินไปให้ใช้ด้วย แต่พวกเขาไม่ยอมมางาน เขาเอาแต่เงินที่ให้ แต่ไม่เอาลูกค่ะ พูดไปเลย จะได้รู้กันไป ไม่ต้องให้อีกฝ่าย ตามกัด ตามแซะ ตามแขวะไม่เลิก พูดสิความจริงคือความจริง อย่าอู้อู้เออีอะอะ แบบที่พี่อิม บอกฟาดได้ฟาดเลย และก็มีบางคนบอกว่า ตาแกกลัวเหล้าขาว เจอเหล้าขาวแล้ว ตาจะหลุด คราวที่แล้วก็เกือบเกือบแล้ว หากเจอรอบนี้อีก สงสัยหลุดหมดเปลือกแน่ๆ สงสัยที่ตาบอกมา เพราะว่าตาย่านเหล้าขาวติจ้าตา
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ